เอาละครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Amayado Bus Stop ใน part ที่ 8 แล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็น part สุดท้ายในเกมนี้แล้วครับ จะมาเก็บ 2 ending ที่เหลือก็คือ True Ending กับ Bad Ending ครับ ซึ่งการที่เราจะได้ Bad Ending นั้น ก็ต้องย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปในตอนที่ เราเพิ่งตกมาจากห้องดนตรีครับ แล้วก็ร่วงลงมาข้างล่างปุ๊บดันหินออกมา ปั๊บซึ่งตรงนี้จะเจอไอเหยี่ยวบ้าๆนั่นครับนะกลับมาสับคันโยกก่อนปั๊บ ซึ่งถ้าเราออกจากห้องนี้ไปเนี่ยทางซ้ายมันจะมีชิ้นส่วนหัวใจครับ ถ้าผมเก็บชิ้นส่วนหัวใจมันก็จะกลายเป็น 8 ชิ้นพอดี ซึ่ง 8 ชิ้นเนี่ยจะได้ Happy Ending แล้วก็ True Ending ครับ แต่ตอนนี้ผมมี 7 ชิ้น หมายความว่าผมจะเอา Bad Ending ได้ง่ายๆเลยแม่งโคตรโชคดีอ่ะคือแบบชิ้นเดียวพอดีครับ เอาเป็นว่าผมจะไปทางขวานะ ปั๊บ ไปเลย ปั๊บวิ่ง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 แล้ว ฟึบ ตรงนี้ก็จะมีเสียงแมวสู้กับเหยี่ยวครับ ซึ่งมีคนสันนิษฐานไว้ว่า มีคนคอมเมนต์บอกไว้ว่า คิดว่าแมวเนี่ยคือคุณปู่ของเราครับ เพราะว่าคุณปู่เป็นคนที่คอยปกป้องเราไว้เสมอครับจิโทเซะรู้บอกว่ารู้สึกอย่างนั้น ก็ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ มีหลายคนสงสัยว่าอยากให้ลองว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเลือกข้อบนเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่เรียกโคบาโตะครับ จะมียักษ์ปรากฏมาตรงนี้แป๊บนึง กดข้ามไปก่อน มา ฮะ โอ้ตัวนี้ผ่านมาครับ กดได <laughs> กดพุ่งไปหามัน อย่าเข้ามานะ ออกไปจากฉัน อ๋อ มันพุ่งมาหาเราเอง <laughs> ตายครับ ตายไงอะโดนหนีบปะ อ๋อ เหมือนเดิมครับ ก็ภาพมันก็เหมือนตอนที่โดนยักษ์ชนอะ มันจะโดนหนีบตายนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่อง Bad End ดีกว่าครับ โอเค รอบนี้เราจะเอา Bad End จริงๆแล้วครับ ก็หลังจากที่ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เราก็ช่วยจิโทเซะมาหนียักษ์มาได้ปุ๊บแม่โผล่จะไปร้านสะดวกซื้อจะเจอโคบาโตะดักอยู่ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะต่างออกไปเพราะว่าเรามี อย่างที่บอกไปครับ มีชิ้นส่วนหัวใจแค่ 7 ชิ้นเท่านั้น ต้องได้ 8 ชิ้นถึงจะเป็น เปลี่ยนนะครับ จับเธอได้แล้ว มาเธอมารอเราดักรอเราอยู่นานแล้วเหรอเนี่ยฮะ ฉันเบื่อที่ต้องเล่นเกมไล่จับเธอ2คนแล้ว มาทำให้มันง่ายขึ้นดีกว่า จิโทเซะเธอเป็นไรไหมเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยตรงนี้หัวใจจะส่องแสงครับ แต่รอบนี้ไม่ หยุดได้แล้วนะ เธอบอกว่าจิโทเซะเป็นเพื่อนเธอไม่ใช่หรือไงอ่ะ ฉันไม่ได้บอกเธอเลยว่ามันไม่ถูกต้องนะ ทำไมคนแปลกหน้าอย่างอากาเนะเนี่ย ต้องมาไกลขนาดนี้ด้วย ฉันน่ะเคยที่ไม่เชื่อใจใครแล้วก็ไม่เคยวางใจใครเลย แต่ตอนนี้เนี่ยฉันได้รู้จักกับจิโทเซะเขาเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง ต้องขอบคุณจิโทเซะฉันคิดว่าเขาน่ะเป็นไม่มีทางทอดทิ้งคนอื่นไปหรอกนะ ถึงจากที่ฉันเห็นในโรงเรียนเนี่ยจิโทเซะจะทำตัวงี่เง่าและบางทีก็สนใจคนอื่นมากกว่าตัวเองเนี่ย ถึงมันจะดูเหลวไหลไปหน่อยก็เถอะแต่ฉันก็ชื่นชมเขา แต่สำหรับเธอน่ะเธอมักจะสร้างความเดือดร้อนโดยที่ไม่สนใจทั้งอะไรทั้งนั้น ทำไม เธอถึงทำทั้งหมดนั้นล่ะ เธอบอกว่าเธอแบ่งอารมณ์ความรู้สึกของเธอไปทั้งหมดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ตัวตนของเธอที่อยู่ข้างหน้าฉันตอนนี้เนี่ย ดูโศกเศร้ามากเลยล่ะ สำหรับฉันเหรอ สำหรับฉัน ฉันน่ะไม่มีหัวใจอีกแล้วน่ะหยุดโกหกตัวเองสักทีน่ะจิโทเซะคือเพื่อนของเธอนะ อ้าว อะไรเหรอโคบโตะจัง ฉันขาถลอกน่ะย้อนกลับไปในวันนั้นครับ อ๋องั้นเหรออ๋อแค่รอยขีดข่วนนี่นะไม่เป็นไรนะรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันยังมีผ้าพันแผลอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาพันให้นะเอายื่นขาเธอมาสิ โอเคไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ฉัน ทำให้เลือดมันหยุดไหลแล้ว ขอบใจนะ ด้วยความยินดีเลย อย่าไปทำอย่างนั้นอีกนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเริ่ม มองไปที่เด็กที่ สร้างปัญหานั้นซะแล้วเด็กเจ้าปัญหานั้น พอสักทีเถอะนะ ฉันไปละ ฉันจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเหรอเธอหมายความว่ายังไงน่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเธออีกแล้ว ทำตัวให้สบายๆไว้เกมนี้จะจบตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อน ยังมีสิ่งที่อยากจะถามอยู่นะ ลาก่อน มันช่างเป็นอะไรที่สนุกอย่างนี้นะ อ้าว โคบาโตะ เฮ ฉันโอบกอดโคบาโตะไว้แล้วก็พาเธอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วก็เรียกรถพยาบาลมา แผลของโคบาโตะก็เหมือนกับปาฏิหาริย์ครับที่ไม่โดนจุดสำคัญเหมือนเดิมทำให้เธอไม่อยู่ในอันตรายแล้วโชคดีมาก ให้พูดตามตรงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเนี่ยที่บอกกับตำรวจไปแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมว่า ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โคบาโตะก็ไม่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราอีกเลยตั้งแต่วันนั้น Bad End Eternal Loneliness เหรอ นึกว่า Lonely Eternal Loneliness ก็แปลว่า ความโดดเดี่ยวชั่วนิรันดร์ครับประมาณนั้น หมายความว่าโคบาโตะจะอยู่คนเดียวตลอดไปใช่ไหม ก็ไม่มีใครตาย <laughs> แล้วทำไมผมโดน spoil ว่าอากาเนะจะโดนฆ่าวะ ไม่เห็นตายเลย โอเค เดี๋ยวไปต่อกับ True End นะครับ True Ending สุดท้ายโคบาโตะก็เป็นคนดีอยู่ดีอะคือ อยากจะทำอะไรที่เห็นแก่ตัวก็ทำไม่ได้ครับ ประมาณนั้น คือ คนดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนดีต้องทำถูกทุกอย่างจริงไหม คนดีบางครั้งก็ทำผิดได้ แต่เขาก็ รู้ว่ามันผิดอะ แล้วเขาก็ไม่ทำในที่สุดนะครับ พอเขาทำไปครั้งหนึ่งเขาก็รู้ว่า เอ้ย มันรู้สึกไม่ดีว่ะ แล้วเขาก็จะไม่ทำอีก นั่นแหละครับ คนดี ครับ คนดีคือคนที่ผิดแล้วก็รู้จักแก้ไขครับ ไม่ทำอีก นั่นเอง ปะ บ่นทำไมอ่ะ สำหรับ True Ending ก็มาฉากเดิมเหมือนเดิมครับทุกอย่าง มันแค่ เปลี่ยนตัวเลือกตอนท้ายเท่านั้นเอง ตัวเลือกตอนท้ายเดี๋ยว นี่ไง ตรงนี้จะมีแสงเห็นไหม ถ้าเรามีหัวใจครบ 8 ดวงครับ หรือมากกว่า 8 ดวงนั่นเอง แสงก็จะส่องขึ้นมา ฟอฉายภาพในอดีต ข้ามไปเลยนะ อันนี้โคบาโตะก็บอกให้ดูแลจิโทเซะด้วย แล้วค่อยหายไปครับ ไม่เหมือนกัน ฟอ แล้วก็ครับ กลับมาที่บ้าน 3 เดือนต่อมา ตรงนี้ก็จะมีบทที่ คุณแม่บอกว่า จิโทเซะอย่าไปเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นอีกเลยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กดข้ามๆไปเถอะ เหมือนเดิมครับ เพราะว่าคำแปลมันก็เหมือนเดิม ไป อากาเนะก็มาหาเราที่บ้านครับ โย่ ไม่เจอกันสักพักเลยนะ จิโทเซะ แผลเป็นไงอะ หายแล้วใช่ไหม ใช่ ขอบคุณมากเลยนะ หายดีสมบูรณ์แบบเลย นี่ดูสิ ดูสิ ต้องขอบคุณนะเนี่ย ที่เธอช่วยฉันไว้ในวันนั้นนะ อากาเนะซัง ตอนนั้นเนี่ยฉันก็แปลกใจมากว่ามันรอดมาได้ไงเนี่ย เห็นเธอสบายดีก็โอเคอะ สุดยอดเลย แล้วอากาเนะซังบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับฉันเหรอ อ๋อ ไม่อะ ก็แค่ จริงๆแล้วฉันคิดว่า ฉันจำได้ว่าโคบาโตะบอกบางอย่างกับฉันน่ะ อ่ะ นั่นไม่จริงนะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาถึงบอกว่าฉันคือตั๋วรถบัส โดยการสังเวยชีวิตของคนที่มีอายุแล้วก็เพศเดียวกันครับ ก็จะทำให้ไปที่ทากะโนมุคุโระได้ประโยคเดิมๆ ข้าม เขาถึงพยายามจะฆ่าจิโทเซะเพื่อให้รถบัสมาอีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดอะไรแปลกๆอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก ช่างมันเถอะน่ะ ปั๊บ ตรงไหนวะที่มันให้เลือก never แต่เขาก็คงไม่ได้ไปสู่สุคติตลอดนะเนี่ย เธอจะไม่ได้ไปสู่สุคติตลอดไปเลยเหรอ นะ ไม่ ฉันไม่ได้ทำให้เธอเป็นกังวลนะ โคโบโตะยัง โอ้ ช็อต อีกแล้วความรู้สึกนี้มัน อ๋อที่โดนรังแกที่โรงเรียนยังไม่ถึงอีกเหรองั้นข้ามก่อนนะ โอ้โหอุตส่าห์จะอ่านชงให้บทก่อน อันนี้ที่โดนหลอกอ๋อหลอกไปขังไว้ที่โรงยิมครับก่อนที่จะกระโดดตึกลงมา ให้ว่าไงสตูนาริซังตีลังกา6คเมนตีลังกา5สลบให้เราดูหน่อยดิมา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  โอเคมาเดี๋ยวเรียกคนมาดูด้วยเยอะๆเลย อ๋อไหนตีลังกาดิ เฮ้ย แบะ <laughs> หน้าแหก โอเคมาเอามันไปเก็บที่โรงยิม ครูจะได้ไม่รู้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โยนเข้าไปแบบนี้บายบายปิดนะ ครับ มีเสียงคีย์บอร์ดบางทีผมกดบังไปก็ sorry นะ โอ้ช็อตกลับมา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 ไม่นะโคโบโตะจัง ก็มีข้อบนครับโคโบโตะจังจะไม่ต้องอยู่คนเดียวข้อล่างคือโคโบโตะจังคือเพื่อนที่สำคัญที่สุดของเราก็คือแบบ เพื่อนที่ ถ้าเราเลือกข้อล่างเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันไปตลอดครับเป็นเพื่อนกันตลอดแต่ข้อบนเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่า จะเป็นเพื่อนกับเราไปตลอดใช่ไหม งั้นลองเลือกข้อบนดูครับจะเข้าสู่ True Ending กันแล้วมา โคโบโตะจังจะต้องไม่อยู่คนเดียว ชิโตเซะ ฉันขอโทษนะอากาเนะฉันต้องไปแล้ว ฟอฟอวิ่งไปวิ่งไปชิโตเซะ เด็กคนนั้นหรือว่าเธอจะอ้อ เจ็บแผลตอนนี้ เอ้ยแต่มันก็แปลกนะแผลอากาเนะเนี่ยแม่งไม่หนักเท่าจิโทเซะแต่จิโทเซะหายก่อน วันนี้เป็นวันที่ฝนตกอีกแล้ว มาหนูมาแล้วมา อ่ะจิโทเซะ ฉันขอโทษนะฉันสัญญากับอากาเนะไว้แล้วแต่ว่า ฉันอยากที่จะขอโทษเธอนะสักครั้งหนึ่งอ่ะจิโทเซะ ฉันไม่คิดว่าเธอจะให้อภัยฉันหรอกนะแต่ว่าถึงอย่างนั้นฉันก็ ไม่หรอกนะมันไม่เป็นไรนะ เอ๊ะ ฉันลืมมันไปหมดแล้วนะว่าฉันจำอะไรไม่ได้หรอกนะ อย่างที่คิดเลยเธอเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะ ฉันได้ยินมาบ่อยแล้ว เฮ้โคโบโตะจัง จะเป็นไรไหมที่ฉันขอนั่งข้างๆเธอหน่อยอ่ะได้ มันรู้สึกยังไงเหรอ ครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอเนี่ยโคโบโตะจัง ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยล่ะ งั้นเหรอ ใช่รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วล่ะ ความจริงสำหรับฉันเองก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะ เวลาได้คุยกับเธอน่ะรู้สึกอุ่นใจอย่างแปลกๆเลยล่ะ จริงเหรอเนี่ยน่าตกใจเหมือนกันนะ ฉันคิดว่ามีแค่ฉันเท่านั้นซะอีกที่รู้สึกอย่างนั้น เฮ้โคโบโตะจัง อะไรเหรอ เธอเคยถามฉันก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่า ถ้ามีเพื่อนที่จะตายไปด้วยกันน่ะ เกี่ยวกับอะไรอย่างนั้นน่ะอ้าวไม่นั่นมัน ไม่เป็นไรนะเอ๊ะ สำหรับฉันแล้วมันไม่เป็นไรนะ เราจะไปด้วยกันนะโคโบโตะจัง หา งั้นหมายความว่า เธอจะขึ้นรถบัสไปกับฉันเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะ ถ้าเธอทำอย่างนั้นแล้วก็ ฉันเองก็ถูกรังแกอยู่บ่อยๆที่โรงเรียนนะแล้วก็โดดเดี่ยวมาเสมอเลย มาตั้งแต่ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อฉันได้พบกับโคโบโตะจังเนี่ย ตั้งแต่ที่ฉันพบกับเธอครั้งแรกเนี่ย เธอเป็นคนที่ฉันจะเรียกว่าเพื่อนได้ เพราะอย่างนั้นแล้วฉันก็ไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวเหมือนกัน ฉันไม่อยากที่จะทิ้งเธอไปให้โดดเดี่ยว นั่นก็ ถ้าเธอพูดจริงแล้วก็ เธอจะไปกับฉันจริงเหรอ ใช่ แล้วก็ มือของเธอน่ะแล้ว เดี๋ยวนะมือของเธอมากกว่าหนึ่งครั้งคืออะไร ฝนตกหนักขึ้นอีกแล้วอ่ะ เข้าใจแล้ว ฮะ จริงดิ จิโทเซะ อะไรเหรอ ขอบคุณนะ ไม่ต้องกังวลนะ เอ๊ะ ควักมีดมาจริงมั้น่ะ เอาจริง เสียงเหมือนรถมาจอดตรงข้างหน้าครับ Amayado Amayado ระวังลื่นระหว่างที่จะขึ้นมาบนรถด้วย คือฝนตกครับระวังลื่นนะแม่คนขับรถนี่ ดูแลลูกค้าอย่างดีอ้าวมีรอยเลือด อากาเนะว่าไงอะ จิโทเซะ เธอ ทำทั้งทุกอย่างเพื่อโคบาโตะแล้วเนี่ย เธอมีความสุขกับมันจริงๆเหรอ เหยี่ยวมา โอ้ไม่ใช่เหยี่ยวมั้งเนี่ยนี่มันนกพิราบแล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ยจอดลงจอดด้วย เชโต โอ้โห คุณเหยี่ยวหล่อมากครับ ผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน ความหมายของความสุขเนี่ย สำหรับแต่ละคนแล้วมันก็แตกต่างกันครับ มันไม่สามารถเอามาวัดค่ากับคนอื่นๆได้ ก็คือหมายความว่า ยังไงดีอะ อย่างบางอย่างเนี่ย ที่บางคนเห็นว่าไม่ดี มันอาจจะเป็นความสุขของอีกคนนึงอะไรอย่างนี้ครับ นายคือเหยี่ยวเมื่อตอนนั้นเหรอ นายคือเหยี่ยวที่พูดได้ในตำนานนั้นจะนำพาสองดวงวิญญาณนั้นไปสู่อื่น เจ้าจงกลับไปที่บ้านของเจ้าแล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในวันนี้ให้หมดซะ และใช้ชีวิตปกติไปทุกวัน มาละ คุณเหยี่ยว จิโทเตะ บ้าเอ้ย ทำไมเธอถึงต้องทำหน้ามีความสุขแบบนั้นด้วยล่ะ อ๋อ นอนพิงกันในที่สุดครับ จบแล้ว คุณเหยี่ยวก็นำทางสองคนนี้ไปสู่ทากะโนมุคุโระครับ สองคนนี้ก็คงได้อยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างแท้จริงแล้ว เพราะว่า ไม่รู้สิโลกหน้าคือยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ มันคงไม่เหมือน happy ending ที่อยู่ด้วยกัน เกมนี้ก็จบแล้วครับ จบจริงๆแล้ว สั้นไปหน่อยเนี่ย มันก็พูดอย่างนี้ทุกเกมมาสั้นไปหน่อยนะครับ แต่พอเกมยาวๆก็เล่นไม่จบนะครับ แย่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  หลายคนอาจจะสงสัยทำไม cast ไม่จบบางเกมนี่แบบ มันก็เหมือนกับ น้องเคยเล่นเกมหลายเกมใช่ไหมครับ น้องเล่นจริง น้องเล่นจบทุกเกมหรือเปล่าครับ บางที มันซื้อมามันน่าเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ โหลดมามันน่าเล่นจังเลย แต่พอเล่นไปเอ้ามันไม่ใช่ละ น้องก็เลิกเล่น ก็ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับหลายๆเกม จบยัง บิน ดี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  สุดท้ายก็ สองคนนี้ก็ไปสู่ทากาโมโนมุคุโระด้วยกัน เอ้ย มันไม่ใช่ฉากจบที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าจะต้องจากกันซะอีก โอ้ นี่มันภาพที่เห็นตอนแรกนี่นะ ทำไมมันดูมืดมนวะ เฮ้ย กลายเป็นวิญญาณที่ปกปักรักษาหมู่บ้านเหรอ มันน่าจะทำแบบให้ฉากสว่างๆกว่านี้อ่ะ แบบ ให้มันดูมีความสุข True Ending อ๋อ รูปแบบของความสุขครับ ความสุขมันมีหลายรูปแบบจริง บางทีมันอาจจะเหมือนกับคุณค่าของเงินครับ บางทีคนมีเงินอยู่100เนี่ย บางคนเนี่ยคิดว่ามันเยอะมาก และบางคนเนี่ยแบบว่ามันก็ใช้ได้ไม่เท่ากันนะครับ เอาไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าดีกว่า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับ ทำไม่ดีตรงไหนหลายๆอย่างก็ภาพไม่ตรงกับเสียงนี่แม่งเซ็งอ่ะ อันนี้เซ็งจริงแม่งมันเป็นที่โปรแกรมอัดเองอ่ะ อาจจะเป็นที่คอมสเปคมันไม่ถึงก็ได้มันเลยทำให้โปรแกรมอัด drop ลงไป คุณภาพไม่ดีอะไรอย่างนี้ บ๊ายบาย